ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเห็นมีหลายคนมาถามบอกว่าสอนสอนสอนอะไรไหม ก็เลยแบบ อ่ะ งั้นตอนแรกกะจะไม่เกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวกับเรื่องบอทแล้ว แต่เห็นมีหลายคนมาสนใจ ก็เลยกะคิดว่าจะขายคลิป อันเนี้ยที่ล็อกเป็นส่วนตัวทั้งหมดเนี่ย ความจริงมีสอนได้แล้วก็บอทใหม่ๆเนี่ย คือถ้าเกิดเปิดอาจจะเปิดเป็นแบบค่าสอนละกัน เพราะว่าผมต้องพูดทีหลายคนมันเหนื่อย แล้วผมอาจจะไม่ว่างอายุ่งทำอย่างอื่นมันเสียเวลา ก็เลยอาจจะมีค่าสอนเราๆค่าสอนเนี่ยก็อยู่ที่เราประมาณแปดร้อยบาท แต่ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆ คือสามารถผ่อนได้ คือจ่ายครึ่งแรกก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ก่อนแล้วค่อยผ่อนได้ครบ อ่า จนแปดร้อยก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือจ่ายแค่ทีเดียว สอนจนกว่าจะเป็น แก้ทุกปัญหาให้ บอททุกตัวในอนาคต แล้วก็ในปัจจุบัน ดูว่ามีปัญหาตรงไหนอะไรยังไง คือผมว่าตอบเท่าที่ผมรู้ ถ้าผมไม่รู้ผมจะไปหามาให้ อ่า ในกลุ่มต่างๆ คือเนี่ย คือเราสามารถต่อยอด จะเอาไปเปิดเช่าขาย จะเอาไปเปิดให้คนอื่น หรือว่าจะ อะไรอ่ะ จะเอามาใช้เอง พัฒนาเองก็ได้เหมือนกัน คือผมแค่แนวทางในการเบื้องต้น หรือว่าคุณจะเขียนขึ้นมา คือถ้าเกิดสมมุติจะเขียนบอทใหม่ขึ้นมาเนี่ย ด้วยภาษาแบบพวก Java หรือว่า Python อะไรเงี้ย คือคุณก็ต้อง อันนี้คือจะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้ว เพราะนั้นคือจะเป็นการเขียนโค้ดสคริปต์ทั้งดุ้น อ่า อันนั้นมันจะอีกราคาหนึ่ง เพราะว่าผมต้องสอนตัวตัว ในสคริปต์ก็จะมี ส่วนอันนี้คือผมจะบอกแนวทางทั้งหมด มีปัญหาอะไรอะไรยังไงจนกว่าจะใช้งานได้ คือผมจะดูแลจนกว่าจะใช้งานการได้จริง อ่า ซึ่งเป็นในราคาที่ผมว่ามันคุ้มนะ คือจ่ายในราคาแปดร้อยเนี่ย แต่คือครึ่งหนึ่งคือห้าร้อยก่อน อ่า คือสมัครครั้งหนึ่งเลยอะไรเงี้ย อ่า ผมว่าจะลากเข้ากลุ่มผมไว้มีอะไร standby ตลอด แต่คือยกเว้นตอนนอน อ่า ถ้าเกิดตอนไม่ว่างผมจะบอกว่าไม่ว่าง คืออันนี้คือโอนเข้าธนาคารเท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็ wallet ก็ได้ เออ แล้วแต่ <coughs> คืออย่างผมเนี่ย คือหรือไม่จะทักมาในช่อง ยู เอ่อ YouTube ก็ได้ แต่จริงๆให้ทักเฟซดีกว่า เนี่ย ทักเฟซขึ้นมาอะไรประมาณประมาณนั้น คือมันจะดีกว่า ทักเฟซนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือมีคลิปอะไรบ้าง อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน คืออันนี้คือจะเป็นแบบคลิปเก่าๆ อ่า เยอะแยะมากมาย คือรวมถึงการเปิด Ts3 ด้วยนะ คือในราคาเนี้ยว่าเปิด ที เอส ยังไงอะไรไง คือสอนหมดเลย คือถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก ภายในวันนี้วันเดียวนะ อ่า ภายในวันนี้ไม่เกิน ไม่เกินเที่ยงคืนอ่ะ อ่าก็คือเห็นมีหลายคนทักมาเยอะผมก็เลยเออเอาประมาณนี้ดีกว่า ส่วนบอทบางตัวที่ผมทำอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยมันเป็นบอทที่เขียนคือผมเขียนขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบที่เราเขียนขึ้นมาเงี้ยอันนี้คือถ้าเกิดอยากได้จะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าค่าเขียนอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นบอทที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยเราใช้ไม่เป็น คือผมเป็นที่ปรึกษาให้ได้และสามารถใช้งานได้จริงสอนจนกว่าจะใช้งานได้ถ้าทำไม่ได้ทีมวิวให้ด้วยหรือไม่ก็เข้าเครื่องไปให้ อ่าคืออย่างผมเนี่ยคือทำไปตรงนี้มานานแล้ว ก็ดูอย่างอันนี้คือช่องใหม่ของผมนะช่องเก่านี้ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แล้วนานมากเพราะนั้นเลยคือให้โปรดเข้าใจด้วย ในบางทียุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่คือทำงานของธุรกิจของที่บ้านด้วยแล้วทีนี้มีหลายคนทักมาอยากได้โปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้เขียนให้หรืออะไรคือผมทำให้ฟรีแต่ก่อนผมทำให้ฟรีตลอดก็ไม่คิดจะเปิดขายคือแล้วแต่อารมณ์อะอยากจะสอนก็สอนไม่อยากสอนก็ไม่อยากสอนคือตรงนี้ผมเลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นต้นทุนคือแทนที่เราทำงานอย่างอื่นแล้วมันได้เงิน เออมันเสียเวลาเปล่าผมก็เลยแบบเออ งั้นเอาตรงนี้มาดีกว่าคือผมสอนยัน TeamSpeak ห้านะถ้าเกิดมีคีย์ TeamSpeak ห้าหรืออะไรเงี้ยความจริงค่าคีย์มันต้องเสียเงินแต่ถ้าเกิดผมมีคีย์ผมก็จะเอาคีย์ให้ด้วยซึ่งไม่ต้องเสียแต่คือตอนนี้คีย์ TeamSpeak ห้าหรือว่า T S ห้า หมดไปแล้ว เพราะนั้นเลยเอาแค่ TeamSpeak สามก่อนแล้วกันคือเห็นหลายคนบอกว่าเอ้ย ผมอยากมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรแล้วแต่คือมันเป็นไปได้ ว่าคุณสามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจจะเอาไปต่อยอดอย่างอื่นอะไรก็ได้ผมขายในราคาแค่แปดร้อย เออแต่คือจ่ายมาก่อนครึ่งหนึ่งคือห้าร้อย ประมาณนั้นหรือว่าถ้าเกิดจ่ายเต็มด้วยก็ดีแต่คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมอันเนี้ยน่าจะจ่ายเต็มน่าจะดีกว่านะครับในราคาแปดร้อยเองซึ่งมันเป็นราคาที่เอื้อมถึงมันก็ไม่ได้แพงมากอะไรมากถามว่าคุ้มไหมคุณจะสามารถเปิดบอทกี่ตัวก็เรื่องของคุณอ่าจะ Windows หรือ Linux อะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าถ้าเกิดเอาเปิดง่ายหน่อยแบบคนไม่มีความรู้อะไรเลยเปิดใน Windows ดีที่สุดไม่ว่าจะไปเปิดจากคอมบ้านหรือว่าเปิดในเครื่องเซิร์ฟ วี พี เอส หรือ ดี เค แล้วแต่ในอนาคตเราจะต่อยอดต่อยอดไปเปิดให้เป็นคนเช่าก็ได้นะเช่าบอทก็ได้หรือว่าเปิดให้เพื่อนเปิดให้อะไรได้หมด เราอยากจะทำอะไรอันนั้นอยากรู้อะไรให้ถามในทีหลังแต่ถ้าเกิดสมมุติจะเขียนบอทแบบแปลกๆบอทแต่งงานบอทอะไรมินิเพลงทายเกมหรือนู่นนี่นั่นอันนั้นอันนั้นคือจะเป็นอีกราคาหนึ่งอันนั้นคือจะเป็นราคาพันอัพสองพันคือมันจะแพงกว่าแต่เขียนบอทขึ้นมาเองไงคือจะทำให้เราเขียนเป็น อ่าแต่อันนี้คือสำเร็จรูปที่มีให้ทั้งหมดแล้วถ้าเกิดอยากได้สคริปต์ไหนเดี๋ยวผมไปหามาให้แก้ให้ด้วยเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เรา อ่าก็ลองศึกษาอยู่ในช่องไปก่อนพอศึกษาเสร็จก็ ค่อยมาบอกทักในเฟซกันละกัน